อวสาเสร็จจะเป็นอภินศรีนะคะอภินศรีเตรียมไม่ได้เลยค่ะอวสาเชิญค่ะอวสาตรงกลางนิดนึง โอเค อยู่ประเทศไหนคะตอนเนี้ย
โอเคค่ะยังไม่ได้เปลี่ยนวันนั้นเข้าประชุมเลยยังไม่เปลี่ยน background
<laughs>
ค่ะ โอเคยังคะ
ค่ะโอเคค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว กราบคารวะครุแล้วก็ เจริญธรรมหมู่กลุ่มค่ะแล้วก็เจริญธรรมนักศึกษาวิชารามที่ รุ่น ทุกรุ่นค่ะ วันนี้ ก็ไม่ทราบว่ามันจะเข้าหลักไหนนะคะเพราะว่าวันนี้แต่เช้าเลย น้องที่รู้จักเขาโทรมา พี่ หนูปวดท้องไม่ไหวแล้วช่วยพาหนูไปหาหมอหน่อย ช่วยพาไปโรงพยาบาลก็เลย รีบ ออกไปหาเขาเลยเสร็จแล้วก็ สิ่งแรกที่ทำก็คือ ปรุงน้ำสามพลังให้เขาดื่มก่อน เสร็จแล้ว เขาก็นั่งรถไปด้วยก็เลยถามว่าเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมเขาบอกว่ามันเย็นท้องดีพี่มันก็เพลาๆนิดนึง เสร็จแล้ว ก็ไปนอนรอหมออยู่ที่ห้องฉุกเฉิน ก็เลยให้เขากดที่จุดเหอกู่ กดไว้นะ เขาก็ทำตาม เสร็จแล้ว หมอก็มาซักประวัติอะไรต่างๆมากมายเสร็จแล้วเขาก็ฉีดยาให้ พอฉีดยาให้ ก็ถามเขาว่าสักพักก็เข้าไปถามว่าเป็นไงมั่งเบาอย่าง เขาก็บอกว่าเบาแล้วพี่ กลับได้ไหมเขาบอกว่าเอ้า เกิดมันเป็นอะไรเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมาอีกล่ะพี่ ใจเราคิดแล้วโอ้เขาก็มีความกังวลเขามีความกลัว เสร็จแล้วก็ไม่เป็นไรงั้นก็นอนรอดูอาการก่อนนะเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนไป พี่ไปกินข้าวไปอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำก่อนก็เลยพอกลับมาสักพักก็ มารดน้ำผักเราต้นไม้เราก่อน เสร็จแล้วเขาโทรตามมาเลย พี่ หนูปวดอีกแล้ว ก็เลยตอบบอกเขาเลยว่าพี่รู้แล้วว่าเราจะต้องเป็น เราจะต้องปวดอีก เพราะว่า เราอะ วางใจไม่ได้เรากลัวไง ก็เลยบอกเขาว่า เอาอย่างนี้ ตอนนี้ยามันช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเพิ่งฉีดยาไป ไม่นานเองและเราก็ปวด ตอนนี้ยามันช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วมีอย่างเดียวตอนนี้เราวางใจนะ มันจะหายก็ได้ มันจะไม่หายก็ได้ วางใจได้แล้วเพราะว่ายาช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วตอนนี้ก็คือวางใจอย่างเดียว แล้วก็คุยกับเขา คุยไปสักพัก แล้วเขาก็ถามว่าแล้วพี่จะมาไหมไปผมบอกเดี๋ยวพี่ไป พี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เข้าไปก็ อาบน้ำอาบท่าเสร็จก็เลย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะต้องให้ นาโนแล้ว ก็เลยทำน้ำ นาโนไปให้ เสร็จแล้วพอไปถึงเขาก็ เอาน้ำให้เขาดื่ม เอาน้ำให้ดื่มเสร็จแล้ว ก็ให้นมไปอีกกล่องนึงเขาก็เลยถามเขาว่าเป็นไงมั่ง สักพักก็เลยถามเป็นไงมั่งเขาบอกพี่มันดีแล้วล่ะ หนูอะ หายตั้งแต่โทรคุยกับพี่แล้ว บอกโอ้โห นี่ผลของการวางใจมันขนาดนี้ หนูว่าหายตั้งแต่ตอนที่โทรคุยกับพี่แล้ว ก็เลย สักพักก็เลย ก็ได้พาเขากลับ ไปรับยา เสร็จแล้วขณะที่นั่งรถกลับมา ก็ ตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาล ก็คุยกับเขาว่าตอนเนี้ยตัวเองต้องเปลี่ยนอาหารแล้วนะ พยายาม ลดทุกอย่างได้แล้วนะ ก็พาไปซื้อดอกเกลือเขาก็ไปซื้อ ดอกเกลือซื้อน้ำมันมะพร้าวซื้อน้ำมันเขียว มาเสร็จแล้วก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าน้ำมัน ดอกสาบเสือตอนนี้พี่ไปเก็บดอกสาบเสือมานะ พี่จะมาทำชากินเพราะว่า ดอกสาบเสือนี่มันสรรพคุณมันต่างๆมากมายแล้วนะแล้วมันแก้พวก แผลในกระเพาะด้วยนะแล้วก็บอกเขา เสร็จแล้วเขาบอกงั้นแวะบ้านพี่ด้วย บอกเจ้าดอกสาบเสือเหรอบอกใช่ ก็เลยเข้ามาผ่าค่ะเอามาเอาเสร็จแล้วก็ กลับไปส่งเขา คือก็เลยเล่าเรื่อง เวรกรรมต่างๆให้ฟังก็เลยบอกว่านี่แหละนะ ก่อนที่เขาจะมาเป็นอาหารให้เราอ่ะ ก่อนที่เราจะได้อาหารนั้นมาความเจ็บปวดของเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ ก่อนที่เขา จะตายเขาก็ต้องเจ็บปวดทุรนทุรายอย่างนี้แหละ เขาก็เลย จริงด้วยพี่หนูก็ นี่มันต้องเป็นเวรกรรมแน่ๆเลย ก็เลย ก็ดีใจที่ได้สามารถได้ช่วยเพื่อนมนุษย์ได้เห็นมองเห็นทางด้วยค่ะ ค่ะ แค่ส่งกันบ้านแค่นี้ค่ะ
อนุโมทนากับอวสาค่ะ เชิญดร.ผุษดีค่ะ
วัดก็ขายดีขายดีอ่ะเจจิมาขายนั้น
ค่ะ นะคะเมื่อเราพึ่งตนเองได้นะคะ
กำลังบุญก็เลย
แล้วมีเหตุการณ์เหมาะสมนะคะ
ไปฟ้องกรรมการวัด
ก็จะมีโจทย์มาให้เราค่ะได้ฝึกฝนการแบ่งปันค่ะ
คุยกันเขาก็ไม่ยอม ทุกระดับ
ด้วยใจที่
ทางศาลสู้กันทั้งหมด
ค่ะ
บริสุทธิ์นะคะ
เลย
ก็เป็นเส้นทางของจิตอาสาจริงๆนะคะ
ปล่อยไว้เลยปล่อยเขาไปก่อน
แต่ละท่านก็จะเดินมาเป็นรูปรอยประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เอารู้เรื่องแล้วไปเอา
และสิ่งที่
ค่ะ
เรื่องข้าวกันมาก่อนค่อยว่า
อวสาทำได้ดีมากๆก็คือการที่
เดี๋ยวไปจัดการเรื่องอย่างอื่นก่อนที่ชื่อ
นิ่งอย่างนี้ล่ะค่ะ แล้วก็พูด คือมัน
ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เห็นถึงความที่ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องทำตามที่เราแนะนำเนี่ยแหละค่ะ คำพูดที่ไม่ได้อะไรนะคะ
ค่ะ
คาดหวัง ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่พวกเรากำลังฝึกฝนกันนะคะ ในศาสตร์ของการช่วยคนให้ พ้นทุกข์ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
สาธุค่ะ
จะสอบถามพระวสาว่าตอนที่เราทำนาโนให้เขาดื่มอะค่ะ น้องเขาทราบไหมคะว่ามันผสมปัสสาวะอะค่ะ
ไม่ทราบค่ะ เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วอะเพราะว่ามันก็ยาก็ช่วยเขาไม่ได้แล้ว เราก็เลยต้องหาทางค่ะ
อันนี้เรามีการนำเทปออกอากาศอะค่ะไม่ทราบว่าอาวาสนาได้ตัด คลิปนี้ทิ้งไหมคะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
หรือว่า ออกอากาศได้ไหมคะหรือว่าไม่ได้เพราะว่า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้นะคะขอบคุณค่ะ
ถ้าเจ้าตัวได้ฟังเขาจะทุกข์ใจไหมคะ
ไม่อะค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มของเราด้วย เพราะว่าเขา
เอามันออกสาธารณะนะคะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ก็เราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาด้วย
อ๋อโอเค
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเอาที่จะไม่เดือดร้อนผู้อื่น บางท่านอาจจะทุกข์ใจแต่ว่าถ้าเราประเมินแล้วว่าไม่เป็นไรก็โอเคค่ะ
เราช่วยคนเยอะอะค่ะเขาจะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลย
<laughs>
ค่ะ โอเค
ขอบคุณนะคะรู้นิดหน่อย ลำหนูได้รับแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ชงดื่มแล้วด้วย
ลำนี้เนี่ยลำนี้แพ็คแล้วเนี่ยพอดีกับจำนวนท่านที่แจ้งมาเลยค่ะ ได้ไปคนละซองนั่นแหละค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะอนุโมทนาอวสาค่ะ